เราพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันดีกว่านะคะ ว่าวันแรงงานในพื้นที่จังหวัดต่างๆ เขาจะมีกิจกรรมอะไรกันบ้าง เริ่มต้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ก่อนเลยนะคะ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ท่านชัชวาลเบญจสิริวงศ์นะคะ เปิดงานวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดเพชรบูรณ์ประจำปี 2565 ภายใต้ชื่องานแรงงานเพชรบูรณ์ร่วมใจให้โลหิต ให้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด -19 โดยมีกิจกรรมประกอบด้วยการบริจาคโลหิต <coughs> การรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ซึ่งนอกจากเป็นการเชิดชูคุณประโยชน์ของผู้ใช้แรงงานแล้ว ยังเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิต เพื่อสร้างความสุขให้กับแรงงานประชาชนและสังคม ร่วมกันสร้างจิตสำนึกความร่วมมือระหว่างภาคราชการนายจ้าง ลูกจ้าง โดยวันที่ 1 พฤษภาคมของทุกปีค่ะเป็นวันแรงงานแห่งชาติ การจัดกิจกรรมในวันแรงงานแห่งชาติเป็นการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ ให้นายจ้าง ลูกจ้าง ประชาชนผู้ใช้แรงงานได้ตระหนักถึงคุณประโยชน์ของผู้ใช้แรงงานที่ทำประโยชน์แก่ประเทศชาติในการพัฒนาเศรษฐกิจ และเพื่อให้เกิดความสมานฉันท์และความสัมพันธ์ขององค์กรนายจ้างและลูกจ้างค่ะ
ค่ะ เช่นเดียวกันกับที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ หน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดอุทัยธานีค่ะนายจ้างลูกจ้างภาคเอกชน อาสาสมัครแรงงานนะคะ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ และหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดอุทัยธานี เดินขบวนรณรงค์ประชาสัมพันธ์วันแรงงานแห่งชาติต่อต้านยาเสพติด จากบริเวณหน้าธนาคารไทยพาณิชย์ถึงบริเวณลานสุพรรณิกาอำเภอเมืองอุทัยธานี จังหวัดอุทัยธานีนะคะ ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ข้อมูลข่าวสารด้านแรงงานครบวงจร แจกถุงผ้าลดโลกร้อน หน้ากากอนามัย เจลแอลกอฮอล์น้ำดื่ม ป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในการนี้ค่ะ นายขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี ได้พบปะแล้วก็พูดคุยให้กำลังใจกับผู้ที่เดินขบวนรณรงค์ค่ะ นอกจากนี้ก็มีกิจกรรมงานบุญบริจาคสมทบทุนสร้างซุ้มประตูวัดเกาะสวรรค์ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ใช้แรงงานที่เสียชีวิตจากการทำงาน แล้วก็กิจกรรมการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 90 พรรษาค่ะ
ปิดท้ายที่จังหวัดพิจิตรค่ะคุณผู้ชมค่ะนายไพบูลย์ นาคบุตรจอมท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเปิดงานวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดพิจิตรประจำปี 65 ก็มีกิจกรรมในการร่วมปฏิญาณตนนะคะประกาศเจตนารมณ์ในการต่อต้านยาเสพติด มีการเยี่ยมชมกิจกรรมภายในการจัดงาน ไม่ว่าจะเป็นการบริการตรวจสภาพรถจักรยานยนต์ สินค้าราคาถูกการประกวดร้องเพลง กลับมาด้วยใจคิดถึงบทเพลงของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรคนที่ 58 มีผู้เข้าร่วมประกวดนะคะ เป็นทั้งแรงงานในระบบและนอกระบบ โดยผู้ชนะเลิศการประกวดคือ นางสาวกัลยาพิมพ์ชนะ ประกอบธุรกิจส่วนตัวนะคะ ที่อำเภอโพประทับช้าง พร้อมกันนี้ค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะคะ ยังได้ร่วมร้องบทเพลงเพื่อสร้างสีสันในวันแรงงานแห่งชาติของจังหวัดอุตรดิตถ์ด้วยค่ะ
ค่ะ
แรงงานก็ได้มีกำลังใจนะคะแหมท่านผู้ว่ามาร้องเพลงให้ฟังด้วย